สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการ warm up ก่อนออกกำลังกาย 5 นาทีนะคะ เริ่มจากการเดินย่ำอยู่กับที่ค่ะ ท่าต่อไปกางขาแล้วเอามือขวาจับเท้าซ้าย มือซ้ายจับเท้าขวาสลับไปเรื่อยๆ 30 วินาทีค่ะ ท่าต่อไปบิดลำตัวแล้วยกแขนเฉียงขึ้นด้านบนสลับซ้ายขวาค่ะ ต่อไปหมุนแขนไปด้านหลัง 15 วินาที แล้วหมุนกลับมาด้านหน้า 15 วินาทีค่ะ ต่อไปทำท่า side lunge ค่ะ อย่าให้เข่าเลยปลายเท้านะคะ ต่อไปวาดแขนขึ้นเหนือศีรษะ แล้วย่อเข่าเป็นสควอตลงมาค่ะ ต่อไปบริหารไหล่นะคะ เอามือจับไว้ที่ไหล่แล้วหมุนไปด้านหลัง 15 วินาที เสร็จแล้วหมุนกลับมาด้านหน้าอีก 15 วินาทีค่ะ ต่อไปเป็นการผ่อนคลายกระดูกสันหลังนะคะ หมุนลำตัวไปด้านหลัง ปล่อยแขนตามสบายค่ะ ต่อไปยกเข่าซ้ายมาแตะศอกขวา เข่าขวาแตะศอกซ้ายสลับไปเรื่อยๆค่ะ
Hot tracks, bright lights, top down, skylights. The canvas wide open. Yeah. Red shoes, gold chains, big hair, valet. The cameras are rolling. Oh. One shot, one dream, six hearts, one team. 'Cause we walk through the streets when we hit it to the beat on the Hollywood scene.
If you don't make it out to the party, don't stress, we can make it hottie.
ท่าสุดท้ายกระโดด
Turn the music up, turn the music up, now listen everybody.
ตบ 30 วินาทีค่ะ
Let's make it tonight. I'm gonna paint this town till the sun goes down. Let's make it tonight. I'm gonna paint this town till the sun goes down.
Jet set, black cards, shut it down, fast cars. I'm ready for action. Penthouse, cold waves, palm trees, roller skates.
เสร็จแล้วค่ะ การวอร์มร่างกายก่อนออกกำลังกายค่ะ